จากความตั้งใจที่ต้องการสร้างมาตรฐานให้ครีมออนไลน์กลายเป็นแบรนด์ชั้นนำของประเทศ และนี่คืออีกก้าวที่เราทำสำเร็จบ้านหลังใหม่ของพวกเรา และนี่คือก้าวแรกครั้งสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของ EVES ที่สัญญาว่าจะก้าวต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด